วันนี้วันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2556 นะครับ ได้ครับ ก็เช่นเดิมครับดูแลลูกน้อยไปด้วยนะครับบันทึกเทปรายการไปด้วยนะฮะ แต่วันนี้ไม่ได้ตั้งไมโครโฟนนะครับ ไม่ได้ตั้งไมโครโฟน ก็ใช้เสียงกับกล้อง นะฮะก็คงจะ บันทึกได้ไม่ ดูวันไหนครับมีไหม
โดมิตะโดมิตะ
มันมีตอน
นี่
นี่โนบิตะโดดน้ำนะฮะติดเกาะนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ เพิ่งอาบน้ำมาตะกี้เองนะฮะ ร้อน เที่ยงครึ่งแล้วครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปที่ปราจีนบุรี ไปส่งสมาชิก กลับบ้านแล้วก็มี คนหนึ่งนะฮะจะต้องกลับมาเป็นอาสาสมัครที่ชุมชนบ้านทับใจ อีกคนหนึ่งก็จะมาบวช ออฟมาบวช
โดเอมอน
บอยสองจะมาเป็นอาสาสมัคร ส่วนนะ โตนี่กลับบ้านท่าประชุม กับศรีมหาโพธิ์นะครับ คู่ก็อยู่ที่ศรีมหาโพธิ์ เมื่อวานนะครับไปส่ง7 คนด้วยกัน นะครับ ส่งไปกบินทร์บุรี3 คนคือนุตีแล้วก็ออฟ อายุไม่ถึง20ทั้ง3เลยนะวัยรุ่น ลงที่บ้านนาครับ แล้วก็ไป พาทางปทุมธานี ไปรายงานตัว นะที่คลองเจ็ดธัญบุรี4 คน มีพิจักร ปู ฮับ ทองพูน ไก่5 คน5 คนแล้วก็ได้ถ่ายรูปเอาไว้ เดี๋ยวนำขึ้นเฟซบุ๊กเวลายังไม่มีนะครับ ส่วนที่ฮับกับไก่นี่กลับมาด้วยนะฮะไก่ก็กลับมาเป็นอาสาสมัครที่ฮับก็เหลือแรงงานมันคือแรงงานเดือนนึง จักร ก็ลง ที่ป้ายรถเมล์ ส่วนเค ปู แล้วก็ทองพูน นะครับ ก็เดินจากคุมพฤษนะฮะเพื่อจะมาที่ กองนะกลับบ้านกันไม่รู้จะแวะอะไรที่ไหนหรือเปล่า มีเงินติดไม้ติดมือกันคนละ200-300 ก็ขอให้ ชนะใจตัวเองนะครับ ฝากเอาไว้ น้องเซนนะครับไม่สบายตัวร้อนนะครับเมื่อคืนก็ไม่ได้นอน ตื่นหลายรอบใช่ไหมลูก แล้วก็มีปัญหาเรื่องท้องเสียด้วย นมก็ไม่ค่อยกิน ข้าวก็ไม่ค่อยกินผอม นะครับ วันนี้ตั้งแต่เช้ามาถ่ายไปกี่รอบแล้ว2 รอบ ถ่ายเป็นน้ำ กินกล่องก็แล้วกันกินเล็กจะซอย กินอาหารเทวดาไม่ต้องกินนมวัวแล้วนะฮะกินถั่วเหลืองแล้วกันนะฮะได้ไหมลูก อีกไม่กี่วันก็จะครบ3 ขวบ 3 เดือนนะครับ วันนี้นะครับคุณย่า ของเรียมครับ พี่เบลและทอฝัน จันทบุรีนะจะมา หมู่บ้านพลัมที่ปากช่องเพื่อจะมาปฏิบัติธรรม7 วัน ก็ไม่แน่ใจว่ามาหรือยังครับ ก็เดี๋ยวพ่อขออนุญาตไปเอาไมโครโฟนแล้วก็ไปเอานม ให้น้อง นะครับ น้องดูนี่ไปก่อนนะครับ ระหว่างที่รอนะแม่อ้อนะครับ พาสมาชิกมาก็จะใช้เวลาเนี้ยนะครับ บันทึกขึ้น YouTube เอาไว้เป็น เดลี่ อย่างน้อยให้ลูกได้ดูเมื่อตอนลูกโต นะครับ ผมมีการหูอื้อนะ หูอื้อแล้วก็ตึงที่ตรงนี้เหมือนเดิม ส่วนอาการคันแขนนะคันข้อพับก็ยังเป็นอยู่ ขับถ่ายก็ ไม่ค่อยโล่งนะครับ ก็รายงานไป ก็พยายามจะสวดมนต์นะสวดมนต์ ขออำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจของคุณงามความดี นะครับ จงช่วย ดลบันดาลให้ โรคภัยไข้เจ็บนะครับได้ มาลายหายไปจากตัวเองจะตั้งจิตอธิษฐาน นะครับ จะ ใช้ธรรมนำชีวิตเผยแพร่ ธรรมะ ให้กับ มวลมนุษยชาติเท่าที่จะสามารถทำได้เป็นกำลัง พยายามที่จะปฏิบัติ ธรรมรักษาศีลรักษาอารมณ์ของตัวเองที่ ไม่ขุ่นมัว ไม่โกรธไม่อาฆาตพยาบาท ช่วงนี้ก็ ใช้สติตามดูตามรู้อารมณ์ตัวเองเห็นอารมณ์ อันฉุนเฉียวอารมณ์ เอาแต่ใจตัวเองอารมณ์อยากเอาชนะ นะครับ รู้ตัว ก็ทำไป เพื่อเหตุผลบางสิ่งบางอย่างของลูก เพื่อจะ สอน ปล่อยปละละเลย อะไรอยู่นะ มาเป็นพ่อ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่น เราไม่สามารถที่จะสั่งมนุษย์ให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ เราต้องเข้าใจตรงนี้ อนุญาตลูกสาวแป๊บนึงนะอยู่กับ